สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้องมาตามแนวทางตัวเลขของปู่ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมปู่ได้ปล่อยไปแล้วนะครับช่วงต่องวดนะครับตอนนั้นปู่ปล่อยแบบยังท่านในคัดยังท่านในกล่องพี่น้องตอนนี้ปู่คัดแล้วกล่องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งมาชมไปนำกันว่าปู่สิเด่นสิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่เสียเวลานะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ได้นำหมู่บ่มื้อนี้
ครับปู
มันก็ มาเสี่ยงเบิ่งที่แรกนั่น
ครับ
ที่แรกนั่นบ่ทันได้ได้สรุปให้
ครับปู
เพราะว่าเลขมันบ่ทันลงตัว
ครับ
บาดนี้มาเสี่ยงเบิ่งอะ มาแต่เมืองจีนคนใหญ่สูงดำ
โอ้
มาแล้วว่า
ในนิมิตบ่ปู
เอองวดนี้ล่ะมันฝัน
ครับ
ฝันว่า มันเอาไข่มาให้สามหน่วยใส่มือเอามือรับเอา
ครับ
ในความฝัน
ค่ะ
ก็เลยรับเอาไข่น้ำมันไข่มันบ่ได้หน่วยน้อยเด้
อืม
มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่มันไข่อีหยังล่ะหน่วยบักใหญ่นึงส่ำหมักส้มโอนี่
โอ้
ไข่หยังครับปู่
หมักส้มโอรุ่นกลางๆนั่นล่ะบ่แม่นรุ่นใหญ่มันก็สิใหญ่กว่ากำปั้นเฮาอยู่ดอก
ครับ
มอนไข่นกกระเทศบ่ปู่
พวกแรกก็คือใหญ่กว่าหมักตุ่มกา
ครับ
นั่นล่ะซ้ำน่ะเอามาให้สามห้น่วยในความฝันน่ะ
โอ หน่วยบักไงเนาะปู
มันบ่แม่นไข่เป็ดมันบ่แม่นไข่ไก่มันเป็นไข่อีหยังล่ะมันไข่หน่วยใหญ่แต่ว่ามันส่ำหมากตุ้มกาโลดแต่ว่าบ่ตุ้มกาสู้เข้านี่
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
อ่านั่นล่ะ
ปู
มันเอามาให้สามหน่วยไข่นั่น
ครับ
เอาไว้ให้ปูต้มมันซั่นว่าปู ปูก็มีอยู่ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ด้วยตู้เย็นปูก็มีอยู่ซั่นว่าเอาไว้อีกมันว่า
<laughs>
ครับ
ครับปู
เออให้สามหน่วยเท่านี้ล่ะเด้อซั่นว่าหันกัน เว้าอยู่แม่นว่าว่าล้อเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ทางเทิงเป็นว่า
ครับปู
ค่ะ ปู่
เนินสูงเป็นโรงเรียนอยู่ทางเทิงเพิ่นนี่ท่วงว่าสิบ่ไปวนบ่
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
มาวนนี่หลี
<laughs> ครับปู
เออความฝันก็ฝันแม่นอยู่สองขึ้นสองขึ้นซ้อนฝันยันลอกแต่ลอกเก้า
ครับผมอืม
วันนี้ก็คิดว่าเลขนั่น
ครับ
มานำกันอีกแล้วล่ะมาครบร่าง
มาครบร่าง
จังไหนจะว่ายืนเก้าไปอยู่ เก้าลักสิบบนว่าเนี่ยยืนแล้วเก้าลักสิบ มันไปวนซะแต่ว่ามันก็มาคบกันอยู่หนึ่งสี่หัวเก้าเนาะมา
แมน
ค่ะ
ล่างนั่น
ปู
แม่นค่ะปู่
คัน เอฟซี ประกบกันอยู่ในหันมันจะมีเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็สี่หก สื่ออยู่ในหันล่างมันก็ถึงแล้วมันว่าล่ะ
แมนมาครบ
ค่ะ
มานี่ก็มาครบล่างมันก็โต
ร่าง
มันมาสี่โตก่อนมาครบล่าง
ครับปู
อืมครับ
อืม เลขดับก็อยู่หลายงวดแล้ว
รับไปอยู่ครับผม
นะ
ครับ
เออมาเนี่ยก็ เอฟ ซี ก็ทักมากว่า อันเลขดับปูแน่นอนว่าถึงว่าเออเอฟซีว่า
อ่าครับผม ครับ
ดับอยู่จริงๆ
เอาปูบัดนี้ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปูแยกบ่ปู
บนคือแบบนี้บัดนี้เฮ็ดเปลี่ยนเปลี่ยนแผนได้บัดนี้
ครับ ครับปู
เอาบนล่างรถเอาไว้
เป็นบนล่างบ่
อ่ามันบ่หลายหาง
ครับปู
เลขก็บ่ได้กลับความ
เอาบ่ได้แยกบ่
เออ
บ่แยกมันบ่
บ่ต้องแยกแล้ว <laughs> มันจะเป็นคือเก่า
ครับปูบ่แยก ครับผม
ค่ะปู่
งวดนั้นปูก็แยกให้บนให้ล่างแต่ว่าหาศูนย์ผัดอยู่ล่างหาสามหาแปดอยู่ล่างแต่ว่ามันขึ้นบนตัวนึงมันว่า
ล่าง ครับปู
มาได้ให้เก้าสี่ตารางสิบสี่บนใส่ได้นี่ไปกลับตลปัดกันนู่นนี่ละบ้านนี้เปลี่ยนแผนไปบ้านนี้
ครับกันเนาะปู ครับปู
เลขบ่ได้กลับ
ครับ
เอาบนล่างไปเลย
เป็นบนล่างไปเลยเนาะปูเนาะ
เออบ่หลายหางต่ำ
ครับ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้พร้อมว่าตัวใด้เด่นตัวใดร่อง
โอ ครับปู
เออสิให้เน้นยังเน้นยังไงคือขีดเส้นไว้ให้แล้ว
ครับโอ
ค่ะ
เออ้ งวดนี้เรามันเด็ดเอาทั้งบนทั้งล่างอยู่คือ
ค่ะ
เนาะปูเนาะ
ก่อน <laughs> เออคาดมันแบบว่ามันก็ฝันเอาความฝันมันคาดออกมาแล้วก็
ค่ะ
คัดมาแล้วมาปู
เออคาดมาแล้วนี่
ครับชุดสามตัว
สามตัวบนชุดเดียว
ครับ สามตัวบนโอ้
เลขชุดเดียวแต่ว่าเลขหลักร้อยเป็นเท่านี้
ครับ
อืมครับ
เน้นเจ็ดสามเน้นมาปู
เออ
โอ้ชุดสามตัวบนห้าเจ็ดสามสี่เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามสามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามวิ่งเจ็ดบน
เออ มัน
ครับ
มันก็มาก็เฮ็ดง่ายๆเข้าไป
ครับปูครับนี่สูตรเนาะปูเนาะ
บ้านนี่มันก็มาออกตัวนี้แล้วก็มาออกห้าบ่
ครับ
เก้าสี่บ่
แมนปู
ปั๊บ
ครับ
ง่ายๆเด้
ครับปู
ปั๊บ <laughs> บ่ได้เอา
ครับอ่า
ค่ะ
หลายเด้
ครับปู
ค่ะปู่
แต่ว่างวดนี้กระปูก็ว่าหาหลักสิบเป็นบ่มันมาหาสามไปไปตารางเนาะว่าหันปูว่าเก้าหลักสิบได้เก้าสี่มันไปไปบน
ครับ ครับ ครับปู
ค่ะปู่
มานี่
ครับ
เจ็ดสามบ่ปู
เจ็ดสามตัวเดียว
ค่ะ
ตัวเดียว
โอ้ครับปูโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
<laughs> ขัดไปตามสูตรเด้นี่
ครับปูถามมาตามสูตรบ่ปู
มาตามสูตรบ่เหลือ้
โอ ครับผมชุดบนล่างนี่บ่ปูครับท่านผู้ชม
ศูนย์สามนี่เขาความฝันเนาะปูเนาะแม่นบ่ปู
มานี่
ได้ยินบ่
ปูชุดบนล่างสุโปศูนย์สามนี่ตรงกับเอที่ว่านิมิตเลยนะปูเนาะ
คือคือแบบ
ที่ว่าเอาไข่มาให้นะแม่ปู
เอ่อคือแบบนี้นะ
ครับ มาครบ ล่างบ่ปู โอ
อืม้
ครับผม
มาครบล่าง
อืมมาครบ
ค่ะ
ครับ
ล่างนะครับ
สามศูนย์ห้าแปดมาครบล่าง
ครับ อืม ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปู ปูเขียนใส่กระดาษทำไงเนี่ยนะครับ มา
สามห้าแปด
โอ้
ศูนย์ สิบล่าง
ครับ
อืมครับ
อืม ครับ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปูเนาะ ศูนย์สามห้าแปด ปูเน้นศูนย์สิบล่าง
หลักสิบล่างจังไรก็ขึ้นบนเนาะ
ครับ ปูก็จะตรงกับ อ่า ที่ปูจับให้เนาะครับเนาะ ศูนย์สาม เนาะปู ศูนย์ห้าศูนย์แปด ครับ
สามศูนย์ห้าแปดมาครบล่างสิบไปซื้อเจ็ดสามล่างกับอะไร
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
มันบ่ได้มีเจ็ดอยู่นี่
ครับปู
บานี้เจ็ดสามนี่ให้เล่นบนเน้นๆไปเลยแหละแต่ว่าเลขอยู่นี่
ครับ
นี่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 
อืม
บนบวกล่าง
ครับปู
วิ่งล่างสามวิ่งบนเจ็ด
ครับ
แต่ละนี่นี่นี่วิ่งบนเจ็ด
วิ่งบนเจ็ด ครับปู
อาจจะมาสามบนสามล่างนะ
โอ้ ครับ
อืมครับ
ว่าหันกับห้าบนห้าล่างเป็นบางเครื่องขึ้นมาก่อนสี่บนสี่ล่างเนาะ
สี่สี่บนสี่
สี่บนสี่ล่าง
อ่างวดก้อนกับห้าบน
ล่างครับ
หาบนหาล่าง
ห้าล่าง
ค่ะแม่น
ครับปู
อ่าเอาว่างนี่นี่สามบาทนี่
ค่ะปู่
ครับ
อาจจะสามบนสามล่าง
โอ้
หลักร้อยมันมีเท่านี้
ครับ ในนิมิต ในนิมิตนี่ ผู้ชายผู้ใหญ่มา มาจากผุนบ่ปูเอาไข่มาให้บ่
เอาเอาไข่ไข่มาให้ไข่จะไข่หยัง
ไข่ใหญ่ สามหน่วย
สามหน่วย
โอ้
ตั้งมันเป็นไข่ไก่หื้อไข่หยังแล้วมันหน่วยใหญ่เนาะ
ครับ อืม
สิบ่ตีเป็นตัวนี้บ่ปูศูนย์สามบ่ปู
ศูนย์สาม
คือเลขศูนย์สามนี่นี่อยู่นี่เห็นไหม
ครับ
มันเด่นล่าง
อืม
เผลอๆอาจจะออกบนก็ได้แต่ว่าเลขอยู่นี่ปูให้เน้นตัวนี้ล่าง
ครับ
เน้นตัวนี้บน
ครับ
เด่น เด่นลอง
ครับปู
ลองลอง
เป็นชุดบนล่างเนาะปูเนาะ ศูนย์สาม
บนล่างไปเลยแต่ว่า
อ่า เน้น เน้นล่างคือศูนย์สาม
เน้นล่างศูนย์สาม
เน้น
บนกันทุน
ครับ
มาในบนเจ็ดสามเนี่ยเน้นบนล่างกันทุน
เจ็ดสาม ครับปู
อืม
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เป็นตัวร่อง
อ่า ซุมนี้ก็เหรียญร่องเลยสัก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ชุดสามตัว
มันเลขบนหลายหางเลขมันบ่ได้กลับ
ครับผม อืม ครับ ไอ้ตัวนี้
เลขดับก็อยู่
ดับ อืม นี่ครับ ดับนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ดับบนดับล่าง
อ่า ชุด นี่ครับ ดับบน ดับล่าง นะครับผม ครับ
มันก็ไปติดตัวมันมีตัวติดอยู่ศูนย์กับเจ็ดน่ะนะ
ครับ
ว่าหันนั่นหนึ่งกับแปดไปติดสี่กับห้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
มานี่ตัวนี่มันมีตัวติดคือสี่กับสามศูนย์กับเจ็ดน่ะนะ
ครับ อื
ไปติดสี่กับสาม
ม ครับ ตามสูตรที่ปูเฮ็ดให้เนาะปูเนาะ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สูตรวันนี้จะ สี่กับสาม
เออ
ตัวติดคือ
ว่าหันนี่ว่าหัน ได้สี่กับห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ ตัวนี้มันหนึ่งกับแปด
ครับ
มันออกหนึ่งสี่ล่างถ้าตัวนี้แบบเก้าสี่บนตัวนี้แบบห้าสามล่าง
ครับ
มีเท่าไรฟันไปเลยนี่
เจ็ดสามนะปูเนาะ
เจ็ดสามตัวเดียวเลยฟันไปเลย
ค่ะ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มันใจว่านั่นล่ะ คันเจ็ดสี่มันผมไปแล้วเห็นมั้ย
โอ้เจ็ดสี่บ่ได้เห็นบ่ปู
ไปแล้ว
เจ็ดสี่อ่า ตรงดับบนล่างปู
อ่า
ครับ
งวดก้อนกับทิมหาปูโกมามันมีทิมหาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปแล้วบ่มีทิมหาออกทิมจี
ครับผม <laughs> เอา
มันนี่เจ็ดสี่บ่ได้นั่นไปล่ะ
ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดสามตัว
จะไว้จะกันยังมากันเถอะ
ครับ ชุดสามตัวบนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุดนี้ปูเน้นเป็นบนล่างเด้อครับ
สร้างทะเลกันเว้ย
พี่น้องวันนี้ครับผม เด่นศูนย์สามปูวา เด่นล่างศูนย์สามเด่นล่างแต่ว่าเป็นชุดบนล่างครับผม เน้นบนคือเจ็ดสามครับ คู่เดียวเท่านั้นครับกับกันล่างไว้น้ำปูวาครับ เพราะว่างวดนี้ปูวาให้เป็นบนล่างครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดตัวกันตัวร่องตรงๆนะครับปูงวดนี้ปู
ฮะ
ตรงๆนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ
บ่ให้กลับปานนั้นน่ะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ
มาหันกับบ่ให้กลับมันบ่ล่ะ
ครับชุดมาครบล่างครับ ปูเน้นศูนย์หลักสิบครับ ตัวประกบสามห้าแปดพี่น้องศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปดอยู่ในชุดนี้แหละครับผม นี่ครับ
มาครบล่างตัวนี้มันเด่นได้บาดนี่
ครับปู
ค่ะ
แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องนะครับแนวทางของปูหาเจ็ดแปดนะครับคัดให้แล้วกรองให้แล้วพี่น้องเรียบร้อยนะครับปูให้มาเป็นชุดสามตัวกับชุดสองตัวนะครับผมบนล่างบ่ต้องกลับเลยนะครับผมงวดนี้ปูเด่นปูเน่นปูยำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแนวทางปูหาเจ็ดแปดงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงที่มีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ